เที่ยวนี้นั่งหลบอยู่ในรถ นะครับแอบดูน้องฟิล์มวิ่งดินครับ ทีมงานน้องฟิล์ม ปากบ่อใกล้ๆชิวๆ บ้านสายสนองสักขุด ชุมพลบุรีสุรินทร์ครับ เก็บงาน เสร็จตรงนี้เราก็จะย้ายกลับเข้าบ่อเสียแบงค์แล้วครับ บ่อทรายเสียแบงค์ หลังปั๊มปตทชุมพลบุรีครับ เหลืออยู่ไม่กี่เที่ยวแล้วครับ อากาศร้อนมากเลยข้างนอก ภาวนาขอให้ฝนโปรยปลายลงมาหน่อยเถอะมันร้อนเหลือเกิน ล็อกกี้ร้อยเก้าห้าครับ หน้าเงารถไฟนอกราง โกเบ เอส เค หนึ่งสามห้า เอส อาร์ ที่ตามกับน้องฟิล์ม นะครับ จัดหนักและจัดเต็มครับ ปล่อยตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอานะ เอา โอ้ ไปแล้วไปเทแล้ว มือถือร้อนครับอยู่ข้างนอกเนี่ยก็เลยหลบขึ้นมาหลบอยู่ข้างบนครับ มาหลบอยู่ในแอร์เย็นๆหน่อย ใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลืออยู่ประมาณสักเที่ยวสองเที่ยวนี่แหละครับ วิ่งอยู่คันเดียว ก็เทไปประมาณสิบกว่าเที่ยว เป็นการเก็บงานครับ พอจบจากตรงนี้แล้วเนี่ย ขานอกนะครับ ก็คือนอกเหนือจากบ่อทรายเสียแบงค์ ก็จะหมดแล้ว ก็จะถือว่าจบแล้ว สำหรับฤดูกาลนี้ ต่อไปเราก็จะไปปักหลักอยู่นู่นแหละครับบ่อทรายเสียแบงค์นู่นแหละครับ เที่ยวสองใส่ต่อครับสำหรับคลิปนี้ ใกล้ๆแล้วครับ จัดไปน้องฟิล์มจัดไป ว่าไงเสียยาวพอหรือยัง เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เสียยาวเดินมาครับ เดินมาค้ำเอว ยืนค้ำเอวอยู่ตรงนี้ครับว่ายังไงว่ายังไงพอหรือยัง เอายังไงดี อีกสักเที่ยวดีไหม เดี๋ยวรอดูรอดูรอดูมือครับ อ้าวบอกกินข้าวก่อนพักพัก เดินมาแล้วครับเดินมาหาเราแล้วครับ อ่าแล้วก็มาเรียกเราครับโอเคครับ <laughs> อ่าโอเค เอาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ